สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ WINGMAN นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปบอกไว้ว่าผมได้ไปงานถ่ายโฆษณางานหนึ่งที่เกี่ยวกับเต้นนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้บอกว่างานโฆษณาอะไร เพราะว่ายังไม่ได้ออกอากาศ ตอนนี้โฆษณาตัวนี้ออกอากาศแล้วนะครับ นั่นก็คือโฆษณาของ AIS FIBRE นะครับ งานนี้ผมได้ประกบพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เลยนะครับผม โอ้ เรียกว่าเป็นเกียรติของผมเลยนะ แล้วก็เป็นผลงานของผมอีกหนึ่งงานเลยนะครับผม โอเค อย่ามาเสียเวลากันเลยครับ ผมว่าหลายๆคนอยากดูโฆษณามากกว่า ไม่ได้อยากดูผมหรอก อ่ะครับ ผมได้แปะลิงก์โฆษณาตัวนี้นะครับ ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ตรงช่องบรรยายเลยนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ